โอ้โห ร้อนขนาดนี้ วันนี้ฝนจะตกไหมเนี่ย ร้อนมาก โหดจริงๆวันนี้ไม่ไหว โอ้ยร้อนร้อนร้อน โอ้ฟิตกันจริงๆร้อนไหมลูกวันนี้ โอ้ยแดดอย่างนี้จะป่วยไหมเนี่ย สวัสดีครับพบกับผมนัทอีซี่โค่ยอีกครั้งนะครับวันนี้อากาศร้อนจริงๆฮะก็กลัวเหลือเกินร้อนอย่างเงี้ยตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวฝนอาจจะตกได้ครับและอาจจะมีผลกับสุขภาพปลาได้ เดี๋ยววันนี้ เรามาคุยกันดีกว่าว่า ปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำให้ปลาป่วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเข้าหน้าฝนมาแล้วเนี่ยเราคงต้องระวังกันน่าดูเลยโอเคติดตามกันเลยนะครับ โอ้โห ยังร้อนอยู่นะครับก็วันนี้เรามาคุยกันเรื่องปัจจัยปลาป่วยนะฮะ ผมโซโล่เลยแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะฮะ หลายๆท่านเนี่ยตอนนี้ ที่บ้านน่าจะปลาป่วยกันแล้วนะครับแต่คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาเจาะกันดูเลยดีกว่าว่า ปลาเนี่ย มันป่วยจากอะไรได้บ้างนะครับ ปัจจัยแรกนะครับ สภาพแวดล้อมนะฮะ ปัจจัยที่2เนี่ยก็คือ ตัวปลาเองนะครับ ปัจจัยที่3เนี่ยหลักๆเลยก็คือพวกพาหะนำโรคนะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ รูปที่แสดงให้ดูเนี่ยเราเห็นไหมว่ามันจะมีอยู่3วงนะครับซึ่ง ต้องบอกว่า เกิดอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยปลาก็ไม่ป่วยนะฮะต้องบอกว่าปลามันไม่ได้ป่วยง่ายขนาดนั้นนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันว่าแต่ละปัจจัยเนี่ย มันมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องด้วยนะฮะเพราะนั้นเนี่ย มันต้องเกิด3อย่างพร้อมกันเนี่ยปลามันถึงจะป่วยได้นะครับ เรามาว่ากันถึงปัจจัยแรกเลยนะครับผมขอดูโพยนิดนึงนะครับเพราะว่าก็ค่อนข้างละเอียดนิดนึงเหมือนกันนะฮะอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยรู้แล้วก็จะได้มีวิธีป้องกันหรือระวังไว้ด้วยว่าเราจะควบคุมสิ่งพวกนี้ได้ไหมเพื่อไม่ให้ปลาป่วยปัจจัยแรกเลยคือสิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งแวดล้อมเนี่ย ต้องบอกว่าเราลองคิดดูนะฮะสิ่งแวดล้อมรอบๆบ่อมีอะไรบ้างเช่นอุณหภูมินะครับอุณหภูมิเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พูดตรงว่าเราคุมค่อนข้างลำบากนะฮะอย่างเช่นตอนกลางวันร้อนตอนเย็นฝนตกมันทำให้แบบว่าอุณหภูมิน้ำเนี่ยมันเปลี่ยนในวันเนี่ยค่อนข้างเร็วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาปลาคาร์ฟเขาเรียกว่าสวิงนะครับไอ้ปัจจัยเนี้ยมันก็ control ค่อนข้างยากนะฮะปัจจัยที่2ที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับก็คือ คุณภาพน้ำนะฮะคุณภาพน้ำเนี่ยมีผล ที่จะทำให้ปลาเนี่ยป่วยได้คุณภาพน้ำที่ดีเนี่ยนะครับมันไปเกี่ยวพันกับวัฏจักรไนโตรเจนซึ่งเราควรจะต้องรักษาให้อยู่ในค่ามาตรฐานนะครับปลาก็จะสุขภาพดีนะครับอันนี้เมื่อกี้เราพูดถึงอุณหภูมินะฮะพูดถึงพวกค่าน้ำต่างๆนะครับคุณภาพน้ำเนี่ย คุณภาพน้ำเนี่ยมันรวมถึงพวกพารามิเตอร์พวกค่า pH ด้วยนะฮะค่า pH ที่แบบว่าแกว่งเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ปลาเนี่ยป่วยได้นะครับ pH ที่เหมาะสมอ่ะมันอยู่ประมาณ7นะ7ถึงประมาณ 7.5 นะครับคราวนี้พอตอนกลางวันเนี่ยเจอแดดร้อนมากๆเข้าไปเนี่ย pH อาจจะสูงเจอฝนเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันเหวี่ยงฟึบเนี่ยนอกจากอุณหภูมิจะเปลี่ยนลงปั๊บเนี่ย pH ก็ drop ลงอย่างฉับพลันด้วยซึ่งอันเนี้ยมันอันตรายไหมก็ถ้าปลาบางตัวเนี่ยรับไม่ได้บางทีก็มีน็อกน้ำจากค่า pH ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยแล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวคุณภาพน้ำเองคุณภาพน้ำเองเนี่ยผมจะไม่พูดลึกนะเอาพารามิเตอร์หลักๆซึ่ง สมัยก่อนเนี่ยรู้สึกว่าพี่หนุ่มเคยทำไว้ EP หนึ่ง พูดเรื่อง เกี่ยวกับวัฏจักรไนโตรเจนนะฮะซึ่งฟาร์มเราเนี่ยมักจะชอบพูดว่าเฮ้ยวัดน้ำหรือยังวัดน้ำหรือยังเราก็จะพูดถึง3ตัวนี้ก็คือแอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตซึ่งไอตัวเนี้ย ถ้าเกิดเราควบคุมอ่ะให้อยู่ในค่าที่มาตรฐานเนี่ยนะครับมันก็จะ โอเคนะครับซึ่งแอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตเนี่ยถ้าเกิดสมมุติมันไม่เหมาะสมเนี่ยพูดง่ายๆว่าปลาเนี่ยต้องบอกว่า นอกจากอาจจะ มีชีวิตอยู่ได้ยากแล้วเนี่ยมันจะเริ่มเขาเรียกว่าปลาเริ่มอ่อนแอสะสมนะครับ อันนี้ก็คือว่าปัจจัยเรื่องสิ่งแวดล้อมครับเราก็จะไปมองกันเรื่องนี้นะครับซึ่งเดี๋ยว ถ้าเจาะเข้าไปอีกนะอย่างพวกเรื่องที่ควบคุมได้เนี่ยคุณภาพน้ำเนี่ยเราควบคุมได้ ค่าอุณหภูมิกับ pH เนี่ยต้องบอกว่า pH เนี่ยพอที่จะประคองได้อุณหภูมิเนี่ยก็ มันมีทั้งคุมได้และคุมไม่ได้นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูปัจจัยที่2กันนะครับ ปัจจัยต่อมานะครับอันนี้สำคัญเลยครับจากสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยมันมาที่ตัวปลานะฮะตัวปลาเองเนี่ยเราอาจจะพูดถึงคำว่าภูมิแล้วกันคือส่วนใหญ่เนี่ยคำว่าภูมิเนี่ยมันจะมาพร้อมกับความเครียดนะครับคือพูดง่ายๆว่าปลาคาร์ฟเนี่ยเราเห็นมันหน้าตาน่ารักนะฮะคือหน้าตาแบบเออหน่อยเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นปลาที่เครียดง่ายมากรู้ป่ะฮะแล้วแบบเวลาหน้าเครียดเนี่ยคิ้วเขาไม่ขมวดนะ <laughs> คือพูดง่ายๆว่าเครียดเนี่ยเราดูไม่ออกว่าเขาเครียดยังไงนะครับแต่เวลาปลาคาร์ฟเครียดเนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออะไรฮะ ภูมิเขาจะตกครับพอภูมิตกเนี่ยเดี๋ยวไอ้สิ่งต่างๆมันจะเริ่มตามมานะเอาเป็นว่า อะไรที่ทำให้เครียดแล้วก็ภูมิตกนะครับพอภูมิตกเนี่ย พวกเรื่องเชื้อโรคอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มถามหานะครับ สิ่งที่ทำให้ปลาคาร์ฟเครียดได้นะครับเมื่อกี้โยงจากปัจจัยแรก คุณภาพน้ำครับคุณภาพน้ำถ้าเกิดไม่ดีนะฮะหรือมันมีการสวิงขึ้นมาเนี่ยอย่างเช่นโอเคอุณหภูมิเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มเครียดแล้วเริ่มเครียดเนี่ยเราอาจจะเห็นแบบตัวแดงบ้างหรือแบบเริ่มไม่ว่ายหรืออะไรประมาณอย่างนี้นะฮะคุณภาพน้ำไม่ดีหรือแบบว่า คุณภาพน้ำไม่ดีแบบมานาน บางคนเนี่ยอาจจะ ไม่เคยล้างกรองเลย มันก็จะเริ่มซึมเริ่มกินอาหารน้อยลงอะไรต่างๆนี้นะฮะสอง ปลาแน่นเกินนะครับบางคนเนี่ยเลี้ยงปลาอยู่ในบ่อแค่แบบ น้อยมากอะแบบสมมติอาจจะแค่ตันเดียวอย่างเงี้ยแต่ใส่ปลาไปสัก 20-30 ตัวอย่างเงี้ย ปลาคาร์ฟเนี่ยอยู่แน่ๆเนี่ยเครียดขึ้นมาเขาจะขับเมือกนะฮะหรือบางทีเนี่ยก็อาจจะหลั่งสารที่ เป็นสารแสดงความเป็นเขาเรียกอาณาเขตนะครับหลั่งสารนี้ออกมามากๆเนี่ยบางที นอกจากแบบเครียดแล้วปุ๊บเนี่ยบางทีมันทำให้มันไม่โตได้ด้วยแต่ปลาแน่นมันก็มีวิธีจัดการนะครับ คนบางคนเลี้ยงปลาแน่นเนี่ยแล้วก็ปลาไม่ป่วยก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องหนึ่งก่อนว่าปลาแน่นเอาเป็นว่าไม่ดีแล้วกันนะเป็นเรื่องที่ต้องระวังแต่แก้ได้ด้วยการจัดการนะครับการตักปลาเช่นว่าไปกวนเขาบ่อยๆอย่างเงี้ยครับโอ้โหตักมันเช้าเย็นเลยเดี๋ยวก็เอาขึ้นมาเช็คสุขภาพตักปลาบ่อยๆปลาก็เครียดนะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องเสียงรบกวนมีการแยกพื้นอย่างเงี้ยข้างบ่อ หรือข้างบ้านมีงานก่อสร้างขึ้นมานะฮะหรือแม้กระทั่งตอนฟ้าผ่า มันก็เปรี้ยงเปรี้ยงเข้ามาเนี่ยปลาก็ตกใจ ปลาบางบ้านเนี่ยมีมาแล้วครับแบบพอเห็นฟ้าแลบฟ้าผ่าเนี่ยโดดออกมาได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยมันก็เป็นการทำให้เขาเครียดนะครับแล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่เราพูดเรื่องสภาพแวดล้อมเนี่ยอย่างเช่นการเปลี่ยนแบบฉับพลันเนี่ยเดี๋ยวเช้าแดด เย็นฝนตกเป็นอย่างเงี้ยสักอาทิตย์หนึ่งนะครับปลาก็จะเริ่มเครียดนะแต่เครียดถามว่าเครียดแล้วป่วยทันทีไหม มันก็อยู่ที่ตัวอีกนะฮะมันอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าถามว่ามันมีผมใช้คำว่ามันเป็นเรื่องที่มันทำให้เกิดความเสี่ยงแล้วกัน บางทีมันจะมีความเชื่ออย่างหนึ่งเช่น เฮ้ยเห็นปลาเริ่มมีแผลคิดว่ามันป่วยโดยที่เราไม่ได้เช็คสภาพแวดล้อมหรืออย่างอื่นก่อนเนี่ยจับปลาไปฉีดยาเลย การจับปลาฉีดยาก็เครียดนะครับแค่เอามาใส่ยาสลบบ่อยๆก็เครียดแล้วนะครับลงเคมีอะไรแต่ละอย่างเนี่ยก็เครียดนะครับเพราะฉะนั้นแบบเฮ้ยทำอะไรก็เครียดไปหมดเลยเฮ้ยแล้วเราจะเลี้ยงปลาคาร์ฟยังไงวะเนี่ย ผมพูดตรงๆนะฮะอันนี้พูดแบบด้วยความจริงเลยปลาคาร์ฟเครียดง่ายมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจัดการเขาเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ย มันจะต้องจัดการอย่างเป็นระบบฮะแล้วก็ต้องรู้วิธีจัดการที่แบบว่า เข้าใจเขาครับต้องเข้าใจตัวเขาแล้วก็จัดการอย่างดีเนี่ยมันก็ไม่เครียดทำยังไงก็ได้ให้ไม่เครียดเนี่ยปลาก็จะป่วยยากคือปลาบางตัวเนี่ยเครียดแต่ภูมิไม่ตกก็ได้ปลาบางตัวเครียดแล้วก็ภูมิตกเพราะฉะนั้นเนี่ยย้ำกันอีกครั้งนะครับปัจจัยที่2เนี่ยมันคือตัวปลาเองฮะเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นความทนทานกับโลกหรือสิ่งแวดล้อมหรือปัจจัยรอบๆตัวเนี่ยที่จะทำให้เขาป่วยเนี่ยได้แค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันคือเรื่องที่2ที่จะทำให้เขาป่วยได้นะครับ แล้วก็อันที่3เนี่ยก็คือ อันนี้เราจะพูดถึงพาหะนำโรคนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหายอดฮิตเหมือนกันนะฮะ คนมักจะลงยากันลงยาเพื่ออะไรนะครับคือมันจะมีปัจจัยกวน ผมใช้คำว่าพาหะแล้วกัน ปรสิต โปรโตซัว แล้วก็ตัว เขาเรียกว่าปริมาณเชื้อโรคนะครับผมใช้คำว่าปริมาณเชื้อโรคนะครับ ปรสิตเนี่ยยกตัวอย่างปรสิตก็คือ เป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบเขาเรียกว่าจะต้องอาศัย host อะครับอาศัยที่แบบว่าจะต้องไปอยู่กับคนอื่นเขาอะไปเกาะกินคนอื่นเขาแล้วก็ บางทีก็ไปทำให้เขาอ่อนแอครับเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดได้อย่างเช่นพวกเห็บหนอนสมอหรือพวกปลิงใสเนี่ยพวกนี้มันอาศัยด้วยการบางทีก็เกาะดูดเลือดบ้างหรือแบบว่ากินเมือกจากในตัวปลานะครับแล้วก็จะทำให้ปลาเนี่ยมันอ่อนแอนะครับผมขอย้อนกลับไปเรื่องปัจจัยเรื่องภูมิปลานะซึ่งพอเราบอกว่าปลามันเครียดอะปลาเครียดแล้วทำไงปลาเครียดมันจะขับเมือกฮะพอขับเมือกออกมาเยอะๆเนี่ยมันเป็นอาหารชั้นดีของพวกปรสิตเนี่ยนะครับหรือเขาเรียกว่าพอเวลาปรสิตเนี่ย เขาเรียกว่ามันเป็นแหล่งอาหารปลาที่เครียดมากๆเนี่ยปรสิตจะโจมตีตัวนั้นก่อนก็คือตัวที่อ่อนแอเพราะฉะนั้นพอโจมตีเขาปั๊บเนี่ยแพร่พันธุ์ออกมา มันก็จะเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาคุมโรคเนี่ยคุมพวกพาหะเนี่ยคือใช้คำว่าลดจำนวนเราคงทำให้พวกปรสิตปรซัวหรือพวกเชื้อเนี่ยหมดไปอ่ะในทีเดียวน่าจะเป็นไปได้ยากแต่ว่า ใช้คำว่าคุมจำนวนทำให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับเมื่อกี้กลุ่มแรกมีปรสิตโปรโตซัวคืออะไรพูดง่ายๆว่าการทำงานคล้ายๆกันนะโปรโตซัวต่างจากปรสิตเนี่ยถ้าในความเห็นผมเนี่ยก็คือว่า ตัวอาจจะเล็กกว่าเพราะว่าเป็นสัตว์เซลล์เดียวแต่โปรโตซัวเนี่ยมีโคตรเยอะเลยนะผมยกตัวอย่างอย่างตัวที่ฮอตฮิตเลยคือพวกอิกเนี่ยที่คนเขาพูดกันว่าแบบก่อให้เกิดโรคจุดขาวนะฮะเอาเป็นว่าโปรโตซัวเนี่ยมีหลายชนิดแล้วก็ทำลายปลาคาร์ฟได้ค่อนข้างเขาเรียกว่าเยอะนะครับส่วนเรื่องปริมาณเชื้อส่วนใหญ่แล้วเชื้อโรคเนี่ยที่มีอยู่ในน้ำเนี่ย หลักๆเลยเนี่ยมันก็จะมีแบคทีเรียกับไวรัสนะครับคราวนี้ไอตัวไวรัสเนี่ยมันจะอยู่ในตัวปลานะครับ มันจะไม่ ออกมาฟุ้งเยอะแยะแบคทีเรียเนี่ยถามว่าแบคทีเรียในน้ำเนี่ยมันมีทั้งแบคทีเรียดีและแบคทีเรียไม่ดีนะครับส่วนใหญ่แบคทีเรียเนี่ยที่จะทำให้ปลาเนี่ยก่อโรคได้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาจากการที่ปรสิตหรือโปรโตซัวเนี่ย มันเริ่มเข้าไป ทำลายก่อนนะครับพอเริ่มเข้าไปถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือว่า เข้าไปเจาะก่อนแล้วกันพอเจาะเนี่ยอาจจะกินเมือกกินอะไรเนี่ยแล้วทำให้ปลาเนี่ยเขาเรียกว่าเมือกมันหายไปพอเมือกมันมาหายไปปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าปลาคาร์ฟมันไม่มีเกราะป้องกันแล้วเชื้อโรคเนี่ยก็จะเริ่มเข้าไปอย่างแบคทีเรียจะเริ่มกัดกินปุ๊บก็จะเห็นเรื่องหางเปื่อยครีบเปื่อยตัวเป็นรูบ้างอะไรประมาณนี้อันนี้ก็จะเริ่มก่อให้เกิดโรคแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการลด ปริมาณเชื้อผมต้องบอกว่า มันไม่สามารถทำให้มันหายไปได้หมดแต่มันควรจะต้องกลับไปนั่งควบคุมปัจจัยต้นๆมากกว่าซึ่งอย่าให้ไปถึงจุดนั้นเนี่ยปลามันก็จะไม่ป่วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยที่3เนี่ยก็คือพาหะนำโรคด้วยเนี่ยก็คือว่าพาหะนำโรคเนี่ยเราก็จะต้องควบคุมปริมาณเนี่ยให้มันน้อยที่สุด ตอนแรกจั่วหัวมันมีแค่3พอจาก3เนี่ยแตกไปแตกมาชักเยอะว่ะคือมานั่งดูแล้วแบบเอ๊ะความเสี่ยงเยอะขนาดนี้เราจะบริหารจัดการยังไงดีต้องบอกว่ามันก็เสี่ยงเยอะจริงๆนะครับถ้าเราเข้าใจปัจจัยมันนะแต่เอาจริงบริหารจัดการไม่ยากอ่ะเดี๋ยวมาดูกันทีละอัน